พอรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆเริ่มโปรโมทคนก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปให้ความสำคัญกับรากเหง้าของวัฒนธรรมตัวเองมากขึ้นมันก็เลยทำให้ตลาดคึกคักขึ้นมาอีกรอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์ onsite แหละ ผมอ่านไปในเรื่องพอพูดถึงตรุษจีนปี 2026 มันจะมีคำหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาในข่าวอยู่เสมอก็คือเรื่องของเฟยหยีเฟยหยีคืออะไรนะครับเฟยหยีก็คือจงกัวเฟยวู่จือหวนหัวอีฉานภาษาไทยใช้คำว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติซึ่งเทศกาลตรุษจีนเนี่ยได้ถูกการ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจริงๆเรื่องนี้มันเมื่อ2ปีที่แล้วตั้งแต่ปลายปี25 24ได้ซ้ำไปแต่ว่าปีที่แล้วกลับไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะขนาดนี้เนื่องจากมันเป็นปลายปีแล้วตรุษจีนไวด้วยปีที่แล้วเขาคงเตรียมตัวกันแต่พอมาปีนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าจีนเองให้ความสำคัญแล้วก็ในพาดหัวข่าวเกี่ยวกับตรุษจีนเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ตลอดเลยแล้วทั้งกระบวนการในการเตรียมตัวเฉลิมฉลองจะมีคำนี้ติดเข้ามาเสมอแล้วคำนี้มันโดดเด่นยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าจีนเป็นต้นกำเนิดเป็นต้นตำรับทำไมถึงต้องพูดอย่างนั้นเขามองไปถึงรายละเอียดที่มาและความสำคัญแล้วก็ความสำคัญของ detail กิจกรรมมากขึ้นสนใจที่ตัววัฒนธรรมวันนี้ผมไปคุยกับน้องชาวจีนเขาก็บอกว่าในช่วงก่อนหน้าเนี่ยเนื่องจากปัญหาต่างๆนานาหรือความเปลี่ยนแปลงของความเป็นไปของสภาพสังคมไม่ว่าจะเป็น digital economy ทำให้ผู้คนห่างเหินกันมากขึ้นหรือว่าเป็นเพราะโรคระบาดทำให้ผู้คน keep distance มันก็เลยส่งผลกับวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ปกติแล้วตรุษจีนเนี่ยผู้คนจะต้องมารวมตัวกันทานข้าวมีกิจกรรมร่วมกันแจกอั่งเปาแต่ด้วยมันสถานการณ์บางสถานการณ์มันทำให้ผู้คนมันห่างกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจีนเองก็เอ๊ะทำยังไงแต่มีเป็นจังหวะที่ดีที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเขาก็เลยใช้ธีมนี้แหละในการโปรโมทกิจกรรมตรุษจีนในปีนี้ซึ่งถ้าใครมีแผนไปที่ประเทศจีนเราจะเห็นคำนี้เลยเป็น cultural heritage ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นตรุษจีนกิจกรรมต่างๆจะเน้นคำนี้เลยมันก็นำมาซึ่งความสนใจของผู้บริโภคส่วนหนึ่งไปมองเรื่องผู้บริโภคส่วนหนึ่งในจีนก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเขาบอกว่าเปลี่ยนจากกระแสการซื้อรู้อยู่แล้วว่าคนจีนซื้อของออนไลน์เก่งการซื้อการเลือกซื้อการเอาใจใส่ในเรื่องของคุณภาพหรือเรื่องของการให้คุณค่ากับเนื้อหา ในตัววัฒนธรรมเนี่ยมากขึ้นด้วยเขาโปรโมทเรื่องนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วทำให้ผู้คนเนี่ยแต่ก่อนอาจจะดูแค่ของถูกของหรูมันตรงข้ามกันเนาะก็มีคนหนึ่งใช้ของชอบของถูกคนหนึ่งชอบของหรูๆหรืออะไรที่มันตอบโจทย์ความต้องการสังคมแบบยุคใหม่แต่ทุกวันนี้พอรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆเริ่มโปรโมทคนก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปให้ความสำคัญกับรากเหง้าของวัฒนธรรมตัวเองมากขึ้นมันก็เลยทำให้ตลาดคึกคักขึ้นมาอีกรอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์ onsite แหละทั้งออนไลน์หรือว่าเป็นร้านค้าทั่วไปวันนี้ผมเอามาให้ดู ปีนี้ปีหมาเนาะเราจะเห็นถ้าคนรู้จักภาษาจีนนะเราจะเห็นคำว่าเหนียนพวกกับเหนียนเว่ยคือเขาพยายามใฝ่หาหรือสร้างกลิ่นอายบรรยากาศตรุษจีนแบบดั้งเดิมแต่อะไรแต่ให้มัน match กับยุคสมัยนะฮะเขาก็จะพยายามตกแต่งอันนี้เป็นที่ในพิพิธภัณฑ์นะฮะก็จะมีคนจีนกลับไปอยู่รวมครอบครัวทำกับข้าวซื้อของฝากซื้อของขวัญปีนี้ก็ของขวัญที่คนจีนเขาเลือกกันผมไปนั่งอ่านมาทั้งวันแล้วแบบ ปีนี้คนจีนจริงจังกับเรื่องแบบอาจจะไม่ใช่ถึงขั้นแบบออกมาแต่งตัวย้อนยุคแบบช่วงก่อนหน้านี้เขาเรียกว่ากัวเฉานะแต่รอบนี้ทำให้เห็นความสำคัญของวัฒนธรรมเล่นเรื่องนี้เล่นกันหนักเลยครับในแง่มุมที่ดีนะครับหลายๆที่ในจีนจัดทีมงานท่องเที่ยวแบบที่กวางโจวผมยกตัวอย่างให้ฟังที่กวางโจวมาเลยจัดเป็นเขาเรียกว่าเส้นทางท่องเที่ยวมรดกทางวัฒนธรรมลองไปค้นดูก็ได้ทำเส้นทางมาเลย10เส้นทางแล้วอธิบายไว้ชัดเจนว่าเส้นทางนี้คุณจะได้เจอ1 2 3 4เป็นวัฒนธรรมแบบไหนมีอะไรน่าสนใจเขา create มาเลย10เส้นทางท่องเที่ยวโดยหน่วยงานของเขานะแล้วก็ให้ผู้คนไป search แล้วก็ไปเที่ยวได้เขียนอธิบายไว้ชัดเจนเขียนพื้นที่ความสำคัญแล้วก็อยู่ในธีมที่เขาเรียกว่ามรดกทางวัฒนธรรมส่วนที่อื่นมีไหมที่อื่นมีครับทุกเมืองทุกสถานที่ท่องเที่ยวพยายามนำสิ่งที่มีขึ้นมาใช้เราเหมือนปัดฝุ่นใช้อีกรอบเอามาทำวัฒนธรรมที่มีอยู่ทั้งกรอน กำลังและหลังมันก็จะมีเนาะคนเตรียมตัวเพื่อเทศกาลตรุษจีนมีอะไรบ้างก็พยายามแต่ละสถานที่โดยเฉพาะในช่วงพอปีใหม่ปุ๊บแจกอั่งเปาก็เสร็จปุ๊บไปเที่ยวช่วงคนไปเที่ยวแต่ละสถานที่ก็จะมีกิจกรรมที่เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวและสะท้อนเตรียมตัวก่อนมีกิจกรรมอะไรบ้าง1 2 3 4ระหว่างวันตรุษจีนวันนั้นมีอะไรบ้างวัฒนธรรมดั้งเดิมของแต่ละท้องถิ่นถ้าใครไปปีนี้ผมว่าก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็น อะไรอย่างนี้ที่แบบเต็มรูปแบบนะครับอันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีผมว่าถ้าสำหรับผู้ที่จะไปเที่ยวจีนในช่วงตรุษจีนแต่ก็จะไปเจอฝูงชนมหาศาลนะครับปีนี้ดีมันมีหลายรูปแบบหลายๆข่าวก็บอกว่าบางคนอาจจะไม่กลับบ้านแต่บางคนอาจจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวอีกที่ไปง่ายขึ้นอาจจะโอเคไม่กลับบ้านเปลี่ยนที่ไปเที่ยวที่ตรงนี้นะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปเขาเรียกว่าไป experience ที่ใหม่ๆถือเป็นวันหยุดยาวที่ใช้เวลากับครอบครัวนะครับ